สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าก็เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องครับแนวทางที่เสียมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของคุณแม่ขวัญนะครับงวดที่ผ่านมานะครับของคุณแม่ขวัญเข่านะครับพี่น้องเดี๋ยวสิคุยกับคุณแม่เพิ่นก่อนจะข้าวนึงหลักจะมาเบิ่งตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะอ้าวคุณแม่คือนั่งนิ่งแท้
นั่งเบิ่งแม่ป้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังซั่นเด้
บ่ อ้าวถือลายบ่ล่ะครับคนเมื่อกี้นี้
ก็บ่ได้หลาย แต่ว่าก็ได้ค่าเลขขึ้นอยู่มีกำไรอยู่
บ่
10,000นี่ล่ะ
อ๋อยังไข่อยู่สั่น
มันนั่นเป็นเลขบนแหมบ่ได้มักเลขล่างเนาะ
บ่ อ๋อของคุณแม่มันเขาลางเถอะบ่
เขาบนว่าซื้อเลขนะมันเขาล่างแต่ว่าเลขเจ้าของเฮ็ดมันเป็นเลขบน
อ๋อคำนวณได้บนแต่ว่ามันลงลาง
มันลงล่างมันเลยผิดว่าผิดโลดมันก็ลง มันบ่แม่นอยู่ล่างนะเลขมันอยู่บนก็เลยกันไว้ซื้อ
ครับ ครับ
กัน ออกอันบนสิได้อยู่6-7 หมื่นเนาะ
ครับคือได้ยินว่าคำนวณได้แล้ว
คำนวณไว้แล้วเมื่อคืนนี่
ครับ
โทรไปจองพร้อมเรียบร้อย
บ่
โทรไปจองแล้วเรียบร้อย
ไปจองนำผู้ใดครับ
จองน้ำหลานแล้ว
อ๋อ
ร้านขายเด้ แล้วโทรไปจอง
บ่
จองหมด
จองไว้เป็นตาได้บ่ล่ะ
ได้ตกลงแล้ว
แล้วหม้องอื่นเขาเจ้าคือซื้อบ่ได้เจ้าคือซื้อได้คุณแม่
เอาอันนี้มันก็เซ็นเนาะ
เบอ <laughs> คือคุยเดี๋ยว
เอาก็แม่นตัวเซ็นเนาะกัน ของหลาน <laughs> มันคุยแล้วก็เซ็นเนาะก็หลานก็เอาไว้ให้
อ๋อก็คือไปจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนงวดก่อนก็จองไว้ก่อนซื้อๆแล้วก็สิได้ก็สั่นมาสิได้
อ๋อครับ
แต่เจ้เพิ่นยังบ่ได้เนาะ
ครับ
เจ้เพิ่นยังซื้อหลายเพิ่นยังบ่ได้เขาเจ้ามาให้เพิ่น
ครับ ของเจ๊แดงบ่
เจ๊แดงแล้วจังว่าเราบ่ได้เราซื้อที่หลัง
อ๋อ
เขาเจ้าบ่ได้ขายหลาย
แปลว่าคุณแม่ได้ ประมาณหมื่นบ่ครับผม
ได้มีกำไรหมื่นนี่ล่ะ
อ๋อ แล้วถูกจริงๆถูกหลายปานใดครับ
ถือจริงๆก็ถือ20,000กับโตด50 บาท
บ่
โตดหันบ่ได้มัก
ครับ
เพราะว่าเลขมันมัก5775อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
บัดนี้มีพ่อใหญ่นั่นเอามาให้ว่าหลักร้อยเก้าแล้วใส่ซื่อๆตามที่จริงบ่ได้มักเก้าน่ะคันมักเก้าได้เด้
อ๋อ ครับ
97นั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าให้ล็อกประตูเลยสิถือทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่เสียเพิ่น
ครับ ครับ
บ่มักนะบ่มักเก้า เพิ่นว่าเอาก็สั่นก็บ่มักเอาคันมัก7557เอาเก้าใส่แน่เพิ่นน่ะ
อ๋อ อ๋อก็เลยถือโตด
ก็เลยถือโต๊ด50 บาท
ซื้อ957
957
ครับแล้วงวดนี้ล่ะครับคุณแม่
งวดนี้
คำนวณได้ทั้งบนทั้งล่างเล่นบ่
เพิ่นให้มาแต่ว่าของเจ้าของโตเดียว
อ๋อของคุณแม่ตัวเดียวชุดเดียว
สุดเดียวเลยข้างล่าง
บนได้ไปครับ
บนก็ได้อยู่อย่างละสุด
อ๋อครับผมเดี๋ยวสิเบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้องเพราะว่าของคุณแม่ได้แล้วนะครับเอาไปจับไปจองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิบ่ทัน
จองไว้แล้วเพิ่นตกลงให้แล้ว
บ่
เพิ่นนี่จะสิเอามาส่ง
ครับผมใส่ละตัวเลขคุณแม่กระเป๋ายังคือหลายแท้
เอากระเป๋าอันนี้ เอา เลขก็บ่ได้เขียนแล้วว่าแต่เขียนไว้น้อยๆเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่ง
ใส่ บ่ ครับเดี๋ยวให้คุณแม่เขียนในเบิ่งใหม่นะครับพี่น้อง
เขียนให้เบิ่ง อันนี้คือ ของเจ้าของนั่นนี่ นี่ข้างบน นี่บน
อืม อ๋อคือมีแต่คู่เนี่ย
เอาจักเหลียวมันมาจังสี่เนาะ
นะครับ
มันมาจังสี่เนาะ ล่างตัวเดียว วันนี้เอาของหมูน้ำอยู่บ่บ่เป็นของหมูดอกของลุง
ครับ
ลุงเพิ่นให้มาแต่ว่างวด
เอาเขียนลงน้ำก็ได้คุณแม่ของลุงน่ะเขียนลงน้ำก็ได้
บางนึงเพิ่นถือเด้ เพิ่นบ่กลับซื่อๆ
บ่ ใส่ของลุง
นี่ละสิเขียนอยู่นี่ละเลขลุงให้มา
ครับ
ของเพิ่น ถือโตดคือกัน
เดี๋ยวผมเบิ่งในบัดนี้
ผู้เพิ่นให้เก้านั่นละ
อืมคนที่มันให้เก้าหลักร้อยมากเมื่อกี้นี่
ให้เก้าหลักร้อยน่ะ
เอาของคุณแม่มี264นี่บ่ครับ
ตา 264กับ82
ครับ82คือยางละชุดหนึ่งบ่
ดังละสุด
เอาคือได้หน่อยนี่คุณแม่งวดนี้
เอาในหน่อยตัวบ่มันสิเป็นเลขกลับกันซื่อๆก็เลยเอาซ้ำนี่เพราะ
อ๋อให้ไปเฮ็ดครับกันเอา
ว่าเน้นล่าง82คันผู้ใดว่ามักหลักสองก็กลับเอา
อ๋อ
แต่ว่าของแม่นี่เน้นหลัก8เลย82 เน้นหลัก8เลยข้างล่าง
ครับ ครับแล้ว470นี่ของคุณลุง
ของคุณลุง
กับ705
705
เอาเพิ่นคือให้สองชุด
เพิ่นมักศูนย์ไหม
อ๋อ
ของเพิ่นเพิ่นมา เลขเพิ่นมาศูนย์เพิ่นว่า
เอาเลขคุณแม่บ่มีศูนย์บ่งวดนี้
บ่
อ๋อ
มีอยู่แต่ว่าบ่เอาเอาอยู่บ่
เอาคันมีก็เขียนลงให้แหน่ครับคุณแม่
มี <laughs> อยู่ตัดออก
เดี๋ยวก็ว่าเลขออกมาแล้วก็สิว่าบ่ได้ลงให้เอา
เอา
เขียนให้เลยครับ
ตัดออกเด้
ครับเขียนให้เลย
มันโตเดียวกันแหมมันเป็นลักเลยแหมลักเดียวแหมนี่แหม
80นะครับ
เป็นจังซี่แหม
อ๋อ แล้วมีโอกาสที่มา20บ่คุณแม่
มี
บ่
โอกาสมาอยู่แต่ว่าบอกง่ายๆบ่มักแหม20แหม
ครับ เอานะครับ
ที่ว่าสิตัดออกนี่
คุณแม่บ่มักนะมักออก
ว่าสิตัดออกนี่80กับ20ค่ะมันติด0แต่ว่า
ครับ
ตัวมันเน้นคือ82ตัวเดียวล่าง
ครับ
บ่มาบนพร้อมเลข
82 มั่นใจปานนั้นบ่คุณแม่
มั่นใจปานนั้น
ครับ
<laughs> ก็จังว่ามั่นใจหา775จังว่า
ครับ
มันไปว่าบนติออกล่างซ้ำ
มีแต่ว่าบน5775ไอ้ร้อยลงรางเลยเห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่ครับผม อันนี้ครับพี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ตัวน้อยนะครับเขียนให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่ขวัญนะครับ พี่น้อง เอาแม่ของหมูว่าได้มาบ่ครับผม
บ่งวดนี้ว่าให้มาเงียบอยู่
แม่ขวัญนะครับ งวดวันที่อะไรแม่งวดนี้เลขออกวันที่อะไร
1 มีนา
อ๋อ วันที่1เดือน3นะครับ พี่น้อง
มีนา
65นะครับ เดี๋ยวสิลอกให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามัน ตัวน้อยนะครับ
ก็เขียนไว้ซื่อๆเนาะ
มี นะครับ
บ่ได้ว่าสิได้ลงเนาะ
คุณแม่เพิ่นเขียนไว้ให้ เพิ่นคำนวณเสร็จแล้วเพิ่นก็เขียนไว้นะครับ พี่น้อง
ก็โทรไปสั่งเลยเขียนแล้วก็โทรไปสั่ง
มีชุดเดียวนี่บอกคุณแม่ 264นะครับ
ชุดเดียว
ผม
มีบน
อันนี้บนของคุณแม่นี่264นะครับพี่น้องชุดเดียวตัวเดียว
บนเป็นล่างล่างเป็นบนคือบางนึงนะจ๊ะ
นะครับ แล้วกระลางมีแค่
ตัวเดียว
จริงๆ คุณแม่ให้ชุดเดียวนะครับ พี่น้องแต่ดอลลาร์สอบถามว่ามีชุดร่องบอนะครับ
ชุดเดียว
คุณแม่ได้ให้ชุดร่องมานำ80นะครับ นี่ครับพี่น้อง จับโทรศัพท์พร้อมเขียนพร้อมครับพี่น้องมันก็เลยสั่น นี่ครับ
เน้น
เด่น รองนะครับ ผม เด่นกับรองนะครับ อันนี้คือชุดล่าง ชุดบนเฮ็ด6ประตูบอกคุณแม่
ได้
ชุดบนนี่ครับ
เฮ็ดหกประตูได้
ครับ
เฮ็ดหกประตูได้ว่านึงมันเข่าล่าง
แล้วกะ ตัวเลขของ ผู้ใดครับคุณแม่อีกเจ้าหนึ่ง
ของลุง
ของคุณลุงนะครับผม
เพิ่นถือโตดวันหนึ่งหั่น
คุณลุง
เพิ่น คุณลุงเพิ่นยังบ่ได้ให้บอกชื่อเพิ่นดอกเพิ่นว่า ให้ตัวเลขไปซื่อ
ของคุณลุง นะครับผม
ถ้ามันถึงงวดนี้เดี๋ยวเพิ่นสิปรากฏตัว ดอก
ครับของคุณลุงนี่มี4
470
7 0นะครับผม
กับ 705
แล้วกับ 705นะครับพี่น้อง
ของเพิ่นให้แต่3ตัว คันอยากตัดซื้อก็ตัดซื้อเอา
705 นะครับอ๋อนี่ครับผมพี่น้อง เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ครับ มีตัวเลขของคุณแม่ขวัญนะครับงวดวันที่1มีนาคมพศ2565นะพี่น้องเนาะชุดเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็คือบน264นะครับล่าง82กับ80นะครับบนในชุดเดียวล่างกับชุดเดียวจริงๆแล้วนะครับตามที่คุณแม่เพิ่นเว้าในคลิปนะครับผม แล้วก็มีตัวเลขของคุณลุงเพิ่นฝากมา คุณแม่เพิ่นฝากไปนำนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานะเขาโตดนะคุณแม่
เขาโต๊ดเลขเพิ่นเขาโต๊ด
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากฝากมานำ
มันเป็น
มีแต่ชุด3ตัวนะครับคุณแม่
มีแต่ชุดสามตัวของเพิ่น
ครับผมอย่างไรก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ้งนะครับมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับคุณแม่ขวัญเพิ่นปล่อยตองงวดเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นย่านมันไปตรงกับ ตัวกันตัวอันเนาะพี่น้องให้ไปจับไปจองกันไว้นะครับผม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเอาไปเบิ้งประกอบกับการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน แล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ